เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับผม เย่ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาทำฟาร์ม cave spider หรือฟาร์มแมงมุมถ้ำถามว่าผมทำเพื่ออะไรก็คือทำเพื่อเอาใยจริงๆใยเอาไปทำขนแกะได้นะเราต้องใช้ขนแกะค่อนข้างเยอะเลยนะจริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่หลักๆก็คือเราจะเอาเลเวลก็ผมได้ไปเล่นหลังไมค์นะก็เจอกรง spawn แมงมุมใน Mineshaft แมงมุมถ้ำนี้น่ากลัวมากเราต้องระวังนิดหนึ่งโอเค
อาจจะมีหลายคนถามว่า เฮ้ยพี่คลิปมึงสั้นจังวะพี่ แค่แปดนาทีสิบนาทีเองขอแบบยาวๆได้หรือเปล่า โอ้ทุกคนดู อันนี้คือผมตัดแล้วนะ ตัดฉากที่ไม่น่าเบื่อออก แล้วดูคลิปเต็ม <laughs> ห้าสิบสามนาที นานจริง
เดี๋ยวเราจะเตรียมของไปนะวิเหล็กเรามีเยอะเลยซึ่งเราก็จะเอาไม้เท่านี้พอน่าจะพอนะครับผมก็จะเตรียมเหล็กไปด้วยเนาะนะครับแล้วก็เราต้องทำดาบด้วยนะใช่เราต้องใช้ดาบเดี๋ยวเราจะลงไปในเหมืองกันดีกว่านะครับผมโอเคครับเรามาเจอกันตรงนี้ผมก็ได้มาสำรวจตรงนี้นะจริงๆผมจะหาเป็นพวกกรง spawn ซอมบี้กรง spawn skeleton มากกว่าแต่มันไม่เจอยังไงก็โอเคยังไงแบบแบบนี้ก็ได้ฮะแต่ขอจัดการไอ้นี่ก่อน มันเกะกะ ตรงไหนเอ้ยตรงนี้มีหีบด้วย โอ้ถือ โอเคเอามาหมดเลยเอ่อตรงเออตรงนี้แน่นอนนะผมได้ปิดไว้นี่ข้างในก็จะเป็น <coughs> แมงมุมถ้ำระหว่างนี้นะครับเราก็จะทำการรื้อนะเห็นไหมใยเยอะๆเนี่ยผมจะทำการขุดใยออกโดยเราต้องใช้ดาบขุดแมงมุมถ้ำอันตรายกว่าแมงมุมแบบแมงมุมปกติอ่ะอันตรายมากเลยนะแมงมุมถ้ำเนี่ยคลิปนี้ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะพูดไม่ชัดนะ <laughs> ผมต้องเข้าไป วางทอดข้างในเฮ้ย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 เฮียตกใจ โอ้โหเยอะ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 ทุกคน เยอะมากเยอะมากอึ๊บโอ้โอ้เกือบละเวลาโดนแมงมุมพวกนี้ตีนะครับก็จะติดพิษนะซึ่งอันตรายมากโอเคผมขอทำลายกรงก่อนนะไม่ใช่ดิผมขอวางอ่าไม่ให้มันเกิดก่อนตอนนี้น่าจะเกิดไม่ได้แล้วนะ เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมติดพิษผมติดพิษ โอ้โอ้แล้วดูติดพิษโอ้โหสิบกว่าวิ
ว้าวุ่นเลย
เชี่ยตรงนี้เป็นรังที่สอง ปิดก่อนเลยปิดก่อนเลย รังนี้เราไม่ใช้นะเราเราเอาแค่รังเดียวพอต่อไปนะครับเราจะมาตีระยะนะครับซึ่งผมจะก็จะทำเป็นอ่า หกคูณหกละกันก็นับจากตรงนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแบบนี้นะโอเคเอาเป็นห้าคูณห้าแล้วกันสี่มุมเลยนะเออทำสี่มุมเลยขออนุญาตเคลียร์นิดนึงเคลียร์พื้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นี่โอเคเราก็จะมาทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมนะก็ใช้เวลาขุดสักพักเลยแหละ <laughs> ใช้เวลาขุดนานเลยแหละนะครับนะทุกคน ใช้เวลาขุดสักพักเนาะโอเคทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ speed คลิปแล้วกันนะครับในการขุดให้มันได้เป็นห้องสี่เหลี่ยมนะโอเคไป โอเคครับทุกคนก็ผมก็ทำการขุดเสร็จแล้วนะ ซึ่งก็ตามนี้เลยครับ ก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมแบบนี้ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบฐานทัพปะแบบฐานเก็บเวลอะเออประมาณนั้นนะครับ ผมก็จะมาสร้างกันเลยดีกว่า ผมจะสร้างมาตรงนี้นะ เป็นมุมนี้เลย โอเคครับ ผมก็นับจากนี้ก็มาตรงนี้เลยนะ ก็ขุดไปนะ มาเราก็จะทำการวางน้ำ
Two thousand years later.
โอเค ก็หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะ ผมก็ได้ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะ โอเค ก็อุดตรงนี้นี่ พอไหลลงมาปุ๊บ พอไหลลงมา เอ้ย ตรงนี้ไม่ไหลต่อแฮะ ผิดพลาด ผิดพลาด ขอแก้แป๊บนึง เออ นี่ไง ได้ละ นี่ พอไหลลงมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะไหลไปต่อนะ สามารถไหลไปได้ทุกมุมเลย ปุ๊บ ก็จะไหลลงมาตกตรงกลางตรงนี้ โอเค แบบนี้นะ ต่อไปผมก็จะทำการ craft slab นะ ทำกล่องมาสอง สองกล่อง แล้วก็เราก็จะทำเป็น hopper สามอัน แล้วก็ craft ป้ายนะ นี่ craft ป้าย ป้ายสามอันพอดี เป๊ะ แล้วเราก็จะทำการวางแบบนี้ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ ก็จะไหลมาแบบนี้ ปึ๊บ อ่ะ ขุดลงมาอีกนะครับ อันนี้ผมแบบคิดเอาเองเลยว่าจะทำยังไง เออ มันก็จะแบบงงๆอ่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้ ปึ๊บ ก็จะไหลตกมาตรงนี้นะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็ทุบมาอีกนิดนึง hopper ตรงนี้ก็วางมาด้านนี้นะ หันตูดใส่อันนี้ ปึ๊บ แบบนี้เลย อืม เอ้ย มันติดน้ำอ่ะ เหมือนจะโอเคนะ แต่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่แฮะ โอเค วาง slab ตรงนี้นะ ปิดตรงนี้ นี่ก็จะไหลมาติดตรงนี้ ปึ๊บ ไหลติดแบบนี้นะ เปิดกล่องนี้ด้วย โอเค ซึ่งกล่องเราก็เปิดตรงนี้เอา ต่อไปก็ทำการวางบล็อก ขออนุญาตวางบล็อกสวยๆนะ ให้มันดูสวยนิดนึง <laughs> ด้วยด้วยด้วยบล็อกนี้แหละ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำการเอา slab มาวางนี้นะ โอเค ทางออกเราก็ นี่ทำละ จริงๆก็จะใช้เป็นขึ้นนะ แต่มันมีทางออกตรงนี้พอดี แต่เสียงแมงมุมโคตรเยอะอ่ะ มันมีกรงหลายกรงมากเลยนะแถวเนี้ย แต่ไม่เป็นไร โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการไปทุบท็อตออก แต่ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาลองดูด้วยว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ผมคิดว่าใช้ได้ เราจะทำการเอา slab วางไว้วางไว้ข้างบน เพื่อกันแมงมุมเกิดข้างบน นี่ไงเกิดแล้ว เกิดแล้ว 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 วูฮูวูฮูวูฮู Oh my god นี่วางนี้ก็ได้อะ ชิบหายละ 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 อึบอึบโอ้โอ้แมงมุมบุก แมงมุมบุก โอเค เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย อันตราย <laughs> ฟาร์มอันตรายจังวะ ก็ถือว่าสำสำเร็จนะ มันเกิดละ แต่ผมกลัวมันจะเข้ามามาก เมื่อกี้มันเข้ามาได้ไงอ่ะ ผมยังงงอยู่เลย เชื่อทุกคนผมจะร้องไห้จริงอ่ะ แบบโอ้โหทำยากมาก นี่ อันนี้น่าจะแบบสับๆเลยแมงมุมสามารถอยู่ข้างล่างได้ด้วย เราก็ไม่ต้องเปิดนะ ผมผมอยากรู้ว่าถ้าเปิดมันจะเป็นยังไง มันจะเข้า มันจะออกมาได้ไหม ไม่สามารถออกมาได้ ถือว่าดีนะ เป็นแบบฟาร์มแมงมุมแบบสับๆอ่ะ เออ โอเค ก็ถามว่าใช้ได้ไหม ผมคิดว่าใช้ได้ แต่แบบฟาร์มโง่มาก เราก็ต้องมานั่งตีข้างบนแทนแบบนี้ เพื่ออะไรกันน่ะ เหมือนฟาร์มแมงมุมเทอ Terraria เลยไอ้เชี่ยเอ้ยแต่ถามว่าโอเคอยู่มันเข้ามาไม่ได้นะ เฮ้ยแต่เราได้เลเวลอะเลเวลมันลงไปไหนหมด อ๋อต้องลงมาข้างล่างแบบนี้ นี่ไงเลเวล โอ้ย เอ้ยเลเวลอิมยู ถ้ามันมาอยู่ข้างล่างนี้เยอะ ก็มาเปิดตีเลย โอเค ผมก็ลองตีมาสักพักนะ ถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ถามว่ามันดีไหม มันไม่ได้ดีเลย ดูดิ แมงมุมตัวนี้แม่งยังค้างแบบเป็นชั่วโมงละ มันจ้องหน้า แต่มันไม่ยอมเข้ามาใกล้ๆ แต่เราก็สามารถตีข้างบนได้นะครับ ผมลองอุดบล็อกตรงนี้ละ เลเวลไม่มา มันไม่เข้ามาหาตัวนะ แต่ก็ต้องแลกกับแมงมุมที่มาอยู่ตรงนี้ แต่เราก็สามารถตีได้ แต่ก็ได้เลเวลแหละ เออ เท่ากับว่าถ้าได้แบบพวกของยังไงยังไงก็ เออ ยังไงก็ถือว่ามันใช้ได้แล้วกันนะ ดูดิ เห็นไหม เนี่ยมันใช้ได้เนี่ย เห็นไหมมันเข้ากล่อง เลเวลก็ไหลมาตรงนี้ แล้วก็เก็บเลเวลนะ ซึ่งมันก็อาจจะได้น้อยนะ แต่ถ้าเราตีไปเรื่อยๆตีหลายๆตัว แบบอาจจะ เอ เอฟ เค แล้วแมงมุมแม่งมาเกาะตรงนี้ไปหมดอะเออแบบ ไอ้เชี่ยหลอนนะ <laughs> ก็ถือว่าจากเลเวลยี่สิบกว่าๆนะ ก็ขึ้นมาเป็นเลเวลสามสิบสองละ ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน เอาเป็นว่านะครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ผมจะไปดูอ่า ไปดูหนังต่อละนะ ก็ <laughs> เอาเป็นว่านะครับ ถือว่ามันใช้ได้ละกันนะ ก็ถ้าใครอยากทำตามนะ ก็ไปเปิดช่องอื่นดู อันนี้จริงๆนะคิดสดมากเลย ดูดิ แต่แมงมุมก็เกิดนะเนี่ย แต่มันถามว่ามันแย่ไหมมัน มันขึ้นมาเกาะอันนี้หมดเลยอะผมไม่รู้ว่ามันจะแก้ยังไงดี จริงๆผมอยากให้มันแบบลอยน้ำแล้วผมก็ตีนั่งตีเอาตีเอาดีกว่าเนาะ เออ มันไม่เหมือนพวกแบบ skeleton ซอมบี้ที่ผมทำอะเออ ปกติผมไม่ทำฟาร์มแมงมุมเลย ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคทุกคนเอาเป็นว่ากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ